สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวของนักเตะคนที่สำคัญที่สุดในทีมของเรา อย่างจอร์แดน เฮนเดอร์สัน หลังจากที่วันนี้เป็นวันครบรอบ สิบ ปี ที่เขาเซ็นสัญญาย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์พอดิบพอดี ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ในปี สองพันสิบเอ็ด หรือเมื่อวันนี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เฮนเดอร์สันได้ย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาอยู่กับลิเวอร์พูลแบบไม่มีการเปิดเผยค่าตัว แต่สื่อก็คาดการณ์กันว่าอยู่ที่ตัวเลขราว สิบหกถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน หลังเวลาผ่านไปหนึ่งทศวรรษ เฮนเดอร์สันก็ได้พาทีมคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ถึง สี่ รายการ ซึ่งนั่นก็รวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการปลดล็อกแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นหนแรกในรอบ สามสิบ ปีของสโมสรอีกด้วย เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีกับสโมสร เฮนเดอร์สันก็ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความรู้สึกของเขากับชีวิตที่เมอร์ซีไซด์และเส้นทางอาชีพที่ผ่านมากับทางลิเวอร์พูล ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมบินได้เลยล่ะ แม้ว่าผมจะอายุมากขึ้นแล้ว แต่ผมยังคงรู้สึกเหมือนกับว่าผมยังคงหนุ่มแน่นอยู่ ผมอายุ สามสิบ ปี แต่มันยังเหลือเวลาในเส้นทางอาชีพของผมอีกเยอะเลยนะ เฮนเดอร์สันกล่าว อย่างไรก็ตามมันเป็นช่วงเวลา สิบ ปีที่น่าทึ่งอย่างมาก ผมก็แค่หวังว่ามันจะเกิดขึ้นอีกมากในอนาคตข้างหน้า ไม่มีใครรู้ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตและในโลกของฟุตบอลแล้ว ผมก็รู้ว่าสิ่งต่างๆนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีจุดจบของมัน แต่ผมก็แค่รู้สึกสำนึกบุญคุณสำหรับช่วงเวลาอย่างน้อย สิบ ปีที่ผมได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้มา และความสำเร็จทั้งหลายทั้งมวลที่ผมได้รับ ผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนเราตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นจากแฟนบอล นักเตะ และสตาฟโค้ชทุกคนสุดยอดมากผมโชคดีมากที่ได้มีโอกาสมาทำงานกับพวกเขาทั้งหมด พวกเขาได้ช่วยให้ผมได้ทำตามความฝันของตัวเองกลับมาอีกครั้ง หากเราร่วมกันความฝันก็จะกลายมาเป็นความจริงได้ และผมก็คงไม่สามารถขอขอบคุณพวกเขาได้ทั้งหมดมากเพียงพอ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันกันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของเคนนี่ ดัลกลิชอดีตผู้เล่นและผู้จัดการทีมระดับตำนานของเรากันบ้าง เมื่อเขาได้ใช้โอกาสพิเศษครบรอบ สิบ ปีของเฮนเดอร์สันกับสโมสรในครั้งนี้ออกมากล่าวยกย่องมิดฟิลด์กัปตันทีมของลิเวอร์พูลที่เลือกย้ายมาอยู่กับสโมสรจนประสบความสำเร็จมากมายเช่นนี้ สิ่งที่เขาทำมาตลอดช่วงเวลา สิบ ปีนั้นเขาสามารถภาคภูมิใจกับมันได้เลยเขาได้แชมป์สโมสรโลกซึ่งเป็นถ้วยที่ลิเวอร์พูลไม่เคยทำได้มาก่อนเขาได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เรารอคอยมานานถึง สามสิบ ปีเขาคือกัปตันทีมที่ช่วยให้เราไปถึงจุดนั้นได้ดัลกลิชกล่าว เขาคือผู้นำของทีมเขาคอยนำทีมอยู่ในสนามเขารับหน้าที่เป็นกัปตันทีมด้วยความจริงจังและเขาก็สุดยอดมากเลยกับการทำหน้าที่ในส่วนนั้นดังนั้นผมก็แค่หวังว่าเขาจะเดินหน้ามันต่อไป เส้นทางอาชีพของเขายังไม่จบเขาจะคว้าแชมป์ได้อีกมากมาย อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาได้ทำให้กับทีมมาจนถึงตอนนี้ผมคงต้องบอกว่าจอร์แดนขอบคุณที่เซ็นสัญญามาอยู่กับลิเวอร์พูล หากเพื่อนๆจำกันได้ในค่ำคืนที่เราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ดัลกลิชคือคนที่มอบถ้วยแชมป์ให้กับทางเฮนเดอร์สันและเขาก็ได้เล่าย้อนความไปถึงเหตุการณ์ในตอนนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับผมมันคือเยอร์เก้น คล็อปป์และลูกทีมพวกเขามีฤดูกาลที่สุดยอดมากในคืนนั้นที่พวกเขาได้แชมป์ลีกพวกเขาเป็นแชมป์ยุโรปมาก่อนแล้วและยังได้แชมป์สโมสรโลกมาด้วยดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่สุดยอดของนักเตะที่คว้าแชมป์เหล่านั้นมาได้ทั้งหมด ทว่าตอนที่จอร์แดนชูถ้วยขึ้นมาตัวผมเองก็รู้สึกภูมิใจไปด้วยแต่มันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกเพราะผมไม่ได้มีบทบาทอะไรมากกว่าแค่เป็นคนอัญเชิญถ้วยมาให้แต่แม้กระนั้นผมก็ภูมิใจอย่างมากเลยนะสำหรับจอร์แดนในจุดนั้นการได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดและผมเองก็ภูมิใจกับเขาด้วยมันเป็นเกียรติสำหรับผมที่ได้มอบเหรียญและถ้วยแชมป์ให้กับเขา ไหนๆก็ดูข่าวเกี่ยวกับกัปตันทีมคนปัจจุบันของเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของสโมสรกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือสตีเฟ่น เจอร์ราร์ดที่ในตอนนี้ผันตัวไปรับงานเป็นกุนซือของกลาสโกว์เซลติกและกำลังประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดในเส้นทางอาชีพผู้จัดการทีม เขานำเรนเจอร์คว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพมาครองได้ในการคุมทีมฤดูกาลที่สามของตัวเองและเป็นแชมป์แรกในรอบสิบปีของสโมสรพร้อมทำสถิติไร้พ่ายตลอดทั้งฤดูกาล อย่างไรก็ตามหลังจากอำลาสโมสรลิเวอร์พูลของเราไปตั้งแต่เมื่อปี สองพั พันสิบห้า เราก็อาจจะได้เห็นเจอราร์ดกลับมาแอนฟิลด์อีกครั้ง เมื่อสโมสรกำลังวางแผนการจัดเกมอุ่นเครื่องระหว่างลิเวอร์พูลและเรนเจอร์ในช่วงปรีซีซั่นนี้แรกเริ่มเดิมทีลิเวอร์พูลก็วางแผนจะออกไปทัวร์ที่ต่างประเทศตามปกติ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกที่ยังไม่ดีขึ้นเท่าใดนัก นั่นจึงทำให้พวกเขาต้องกลับมามองเกมอุ่นเครื่องในท้องถิ่นมากขึ้น และหนึ่งในนั้นก็คือการเชิญทีมเรนเจอร์ของทางเจอราร์ดมาดวลแข่งกับลูกทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ ทั้งนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันได้อนุญาตให้นักเตะพักนานกว่าปกติที่ เจ็ด สัปดาห์ ก่อนที่จะกลับมาฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นสำหรับนักเตะที่ไม่มีภารกิจในทีมชาติซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม นั่นจะทำให้เกมอุ่นเครื่องกับทางเรนเจอร์ที่สนามแอนฟิลด์ดังกล่าว ถูกวางแผนเอาไว้เป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาคม และมันอาจจะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่จะมีแฟนบอลเข้าชมเกมได้แบบเต็มความจุแต่ก็ขึ้นอยู่กับมาตรการของทางรัฐบาลในช่วงเวลานั้นด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกประเด็นข่าวใหญ่ที่ออกมาในรอบวันที่ผ่านมา และเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นให้กับเพื่อนๆ มากที่สุดเลยก็ว่าได้ ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามากที่สุด ก็คือแพ็ทสัน ดาก้า ดาวยิงตัวเก่งของทางเรดบูลซาลซ์บวร์กที่เพื่อนๆหลายท่านอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมเป็นอย่างมาก เจ้าตัวได้ขออำลาแคมป์ทีมชาติไปเพื่อจัดการอนาคตของตัวเอง ซึ่งแม้ว่าจะไม่มีการระบุชื่อสโมสรออกมา แต่บรรดาสื่อก็ฟันธงเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคงจะหนีไม่พ้นลิเวอร์พูล ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ออกมาแล้ว เมื่อทาง Zambian Observer สื่อท้องถิ่นในประเทศแซมเบีย บ้านเกิดของนักเตะก็ได้รายงานข่าวเองออกมาเลยว่า ดาก้าตกลงเงื่อนไขการย้ายทีมกับทางลิเวอร์พูลได้หมดแล้ว พวกเขาลงรายละเอียดเงื่อนไขในการย้ายทีมครั้งนี้ไว้ว่า ดาก้าได้ตกลงเซ็นสัญญามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ยาว สี่ ปี ซึ่งจะผูกมัดเขากับสโมสรไปจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนในเรื่องของค่าตัวนั้นอาจจะสูงกว่าที่เราได้คาดการณ์กันเอาไว้ในทีแรกเล็กน้อยมาที่ระดับ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่สมเหตุสมผลสำหรับนักเตะฝีเท้าระดับนี้ รายงานข่าวดังกล่าวยังบอกอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีการประกาศยืนยันการคว้าตัวดาก้าเร็วที่สุดในช่วงสัปดาห์หน้านี้เลย แม้ว่าในเงื่อนของเวลานั้น พวกเขาจะยอมรับว่ามันจะเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ในเบื้องต้นเท่านั้น เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับเรื่องตัวตายตัวแทนของจอร์จินิโอ ไวนาลดุม มิดฟิลด์ดัชแมนที่กำลังจะย้ายออกจากสโมสรของเราไปในช่วงสิ้นเดือนนี้แน่นอนว่าการย้ายทีมของเขานั้น ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ที่ลงสนามให้กับทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์มากที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา ก็จะทำให้เกิดรูโหว่ในแดนกลางของทีม นั่นทำให้มีนักเตะชื่อดังมากหน้าหลายตาที่ตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของสโมสรในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าอาจจะมีคดีพลิกในเรื่องดังกล่าว เมื่อทางเบลฟาสต์เทเลกราฟรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่มองหาตัวตายตัวแทนของไวนาลดุมโดยตรง หลังจากเยอร์เก้นคล็อปมองว่าเขามีตัวเลือกในแผงมิดฟิลด์มากเพียงพอแล้ว ในตอนนี้ตัวเลือกในแดนกลางของทีมมีจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย ติอาโก อัคันชารา นาบีเกอีตา อเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลน และเจมส์มิลเนอร์ นอกจากนี้คล็อปก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวนักเตะดาวรุ่งอย่างทางเคอร์ติสโจนว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักสำคัญในแดนกลางของทีมได้อย่างเต็มตัวเมื่อไวนาลดุมย้ายออกจากสโมสรไป ทั้งนี้โจนส์ได้โอกาสลงสนามไปทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด นัดให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสร พร้อมฝากผลงานทำไป เจ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ โดยในจำนวนนั้นมีอยู่ ยี่สิบเก้า นัดที่เขาลงเล่นเต็มเกม อย่างไรก็ตามการตัดสินใจดังกล่าวของคล็อปนั้นจะยังคงไม่ใช่ตัวเลือกสุดท้าย เพราะเขาต้องการดูภาพรวมของทีมในการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นเสียก่อน ว่าจะต้องมีการปรับแผนเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ